สวัสดีครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง WordPress บน localhost ของเรากันนะครับ ให้ท่านเปิด Firefox ขึ้นมาก่อนนะทีนี้ผมใช้ Firefox นะฮะ จากนั้นก็ พิมพ์ WordPress ดาวน์โหลด โอเค เข้าไปดาวน์โหลดใน wordpress.org นะฮะ กดปุ่ม Ctrl บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ จากนั้นก็คลิกที่ลิงก์ อันนี้จะเป็นหน้า ดาวน์โหลด WordPress นะครับ ให้คลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลด WordPress จากนั้นก็เลือก Save File คลิกที่โอเค Save ไฟล์ไว้ที่ Desktop จากนั้นคลิก Save เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ท่านก็จะเห็นว่ามี ไฟล์ที่ชื่อว่า WordPress 351.zip อย่างนี้นะฮะ อันนี้ ให้ท่านดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้ นะครับ ก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ WordPress นะฮะจากนั้นก็คลิกแล้วลากออกมาวางไว้ที่ Desktop ตรงนี้นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับให้ท่านทำการ ย้ายเข้าไปไว้ใน Document root ของเรานะที่เป็น พื้นที่นะสำหรับสร้างเว็บไซต์ของเรา localhost ของเรานะครับ ในตัวอย่างนี้จะ เป็นการออกแบบเว็บไซต์ในเครื่องของตัวเองนะครับ อันนี้นะครับเปิดโปรแกรม Terminal ขึ้นมานะจากนั้นก็พิมพ์คำสั่ง sudo su นะฮะ เพื่อจะใช้งานใน สิทธิ์ของ Super User นะครับ กดปุ่ม Enter จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปถ้ามีนะครับ ทำการ ย้ายโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า WordPress เนี่ยเอาไปไว้ใน Document root ของเรานะครับ คำสั่งย้ายก็คือคำสั่ง mv นะฮะ mv โฟลเดอร์นี้อยู่ที่ desktop นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้อง desktop นะฮะ WordPress WordPress จากนั้นก็โฟลเดอร์ปลายทางก็คือ www นะฮะ กด enter โอเค โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า WordPress หายไปแล้วนะครับ ท่านจะต้องทำการกำหนดนะฮะ จะต้องทำการกำหนด permission การเข้าถึงในโฟลเดอร์ WordPress อันนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง ท่านจะต้องกำหนดเป็น 777 ก่อนนะครับ กำหนด permission นะครับ ใช้คำสั่ง chmod นะฮะ จากนั้นก็ 777 ว่า www นะฮะ แล้วก็ WordPress พิมพ์รูปแบบคำสั่งดังนี้นะครับ chmod 777 จากนั้นก็โฟลเดอร์ที่เราต้องการก็คือ var www wordpress นะแล้วก็ขีด r นั่นก็คือจะทำการกำหนด permission การเข้าถึง ทุกๆไฟล์ทุกๆโฟลเดอร์นะครับ ให้เป็นแบบ อ่านได้เข้าถึงได้เขียนได้ลบได้นะครับ คลิกที่ กดปุ่ม enter บนแป้นคีย์บอร์ด นะครับ คราวนี้ permission ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือ เราจะต้องสร้างฐานข้อมูลก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ให้ท่านเปิด ใช้ Firefox นี่แหละนะฮะ จากนั้นก็ localhost localhost php myadmin นะ ตรงนี้ก็เป็น root นะฮะแล้วก็ password password ในตัวอย่างของผมก็คือ 1234 ใส่เข้าไป คลิกที่โอเค อันนี้ remember ไหม จะ remember ไม่ remember ก็แล้วแต่นะครับ ตรง แท็บ database ตรงนี้นะครับ คลิกที่แท็บ database หนึ่งครั้ง จากนั้นก็ตั้งชื่อ database ที่เราจะใช้กับ WordPress ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ WordPress นี่แหละ นะฮะ จากนั้น collation ก็คือ รูปแบบตัวอักษรนะรูปแบบตัวอักษรตรงนี้ผมใช้เป็น UTF ขีด UTF-8 นะครับ เป็น General CI ตรงนี้ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม create นะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มี WordPress แล้ว เห็นไหมฮะ เสร็จสิ้นการสร้าง Database นะฮะสำหรับ WordPress จำอันนี้ไว้นะ คราวนี้ให้ท่านคลิกที่แท็บ Open New Tab ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้ง ติดตั้งโดย localhost WordPress WordPress มีต่อนะครับ WP admin นะฮะ ไฟล์ติดตั้งชื่อ install.php พิมพ์อย่างนี้นะฮะ localhost WordPress wp admin install.php นะฮะ จากนั้นกดที่ enter ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ระบบจะบอกว่าไม่เจอไฟล์ที่ชื่อว่า wp config.php ไฟล์นะครับ I need this before we can get start นะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะคลิกที่ create a configuration file ตรงนี้นะครับ โอเค คราวนี้สิ่งที่ท่านจะต้องใส่นะก็คือชื่อฐานข้อมูลนะฮะชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะฮะ แล้วก็รหัสผ่านผู้ใช้ฐานข้อมูลนะแล้วก็ host ที่ใช้ฐานข้อมูล หรือว่า prefix ถ้าหากว่าท่านต้องการจะใส่คลิกที่ let's go โอเค database names WordPress username ตรงนี้นะฮะ username ตรงนี้ root password เป็น 1234 ใส่เมื่อสักครู่นี้เองนะ localhost ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ โอเค คลิกที่ submit โอเค ถ้าหากว่าผ่านนะฮะ ทุกอย่างนะโปรแกรมระบบกำลังตรวจเช็คนะครับ ถ้าหากว่าทุกอย่างผ่าน ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาก็คือ alright Sparky you made it through this part of installation นะก็คือทุกอย่างของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้ท่านคลิกที่ run the install อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของท่านนะที่ท่านต้องการนะ site title ก็คือส่วนหัวของเว็บไซต์ที่ท่านต้องการนะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า s Southern แล้วกัน Username เป็น admin password นี่ต้องสองครั้งนะฮะสองครั้งจะตั้ง password เป็นอะไรดี เป็น 123456 1 2 3ตรงนี้จะขึ้นว่า weak ก็คือ password แย่มากนะฮะ password อ่อนมาก อาจจะใช้ไม่ได้ โอเค ถ้าหากว่าการกำหนดรหัสผ่านแบบยากๆเนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านดูที่แป้นคีย์บอร์ดของท่านนะครับ ท่านพิมพ์ภาษาไทยไปเลยก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนภาษา นั่นแหละการกำหนดรหัสผ่านที่ดี นะฮะ อันนี้ผมใช้รหัสผ่านใหม่กัน โอเคเอา โอเค รหัสผ่านของผมเนี่ยก็อยู่ในระดับปานกลางนะฮะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่โอเค your email ตรงนี้นะครับ your email ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป โอเค allow search engine to index this site อันนี้จะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ตรงนี้ก็เลือก ขีดถูกไว้แล้วกัน โอเค เรามาดูตรงนี้นะฮะ เมื่อได้ทุกอย่างตามที่ท่านต้องการแล้วก็ install WordPress ได้เลย อย่าลืมรหัสผ่านของท่านก็แล้วกันนะฮะ รหัสผ่านตรงช่องตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ ไม่อย่างนั้นท่านจะเข้าใช้งาน WordPress ไม่ได้ โอเค รหัสผ่านเขาจะไม่โชว์บอกนะฮะแต่ username ก็คือ admin แน่นอนนะฮะ จากนั้นก็เราทำการล็อกอินกันเลย ปั๊บ root username เป็น username ไม่ใช่ root นะฮะ เป็น admin จากนั้น password ก็คือ password ที่ท่านใส่เมื่อสักครู่นะ จากนั้นก็ remember me แล้วก็ login ปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะฮะ ก็คือ dashboard ของท่านก็คือหน้าหลักของท่าน หน้าหลัก WordPress ของท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่าน ได้ทำได้แก้ไขอะไรเนี่ย หรือว่าเขียนบทความอะไรใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปโชว์นะเดี๋ยว ผม ทดสอบตรงนี้ดูแล้วกันนะฮะ บทความแรก ของเรา โอเค อันนี้ก็จะเป็นประมาณ เหมือนกับพวกโปรแกรม Word นะ Word อะไรพวกนั้นนะโปรแกรม Word นะท่านสามารถจะพิมพ์อะไรก็ได้ นี่คือ บทความแรกของเราครับ หรือว่าถ้าหากว่าท่านคลิกที่ text ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถจะใส่พวก HTML ก็ได้ นี่ Style เท่ากับ font size เอาเป็น 17 17 px color เอาเป็นฟอนต์ ตัวหนังสือสีแดง ตรงนี้ก็จะมี br HR อีกทีก็ได้ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่าน แก้ไขบทความนะฮะของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ต้องทำก่อนต่อไปก็คือ ถ้าหากว่าอยากจะ preview นะก็คือสามารถที่คลิกปุ่มนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะ publish นะฮะหรือว่าเก็บไว้เนี่ยก็สามารถจะคลิกที่ปุ่ม publish นี้ได้เลย โอเค ไปละ คราวนี้เรามาตรงนี้ฮะ localhost WordPress ตรงนี้ได้เลย localhost WordPress อันนี้ก็คือหน้าแรกของเรานะฮะ หน้าแรกของเราบทความแรกนี่คือบทความแรกของเราครับเห็นไหมฮะมี HR ถ้าหากว่ามีบทความหลายๆบทความก็ท่านก็เขียนเข้าไปนะฮะท่านก็เขียนไป leave comment ก็ได้นะฮะใส่คอมเมนต์เข้าไปก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น เว็บไซต์แบบ CMS นะฮะ WordPress จะเป็นเว็บไซต์ CMS แบบง่ายๆนะฮะท่านสามารถทดลองเล่นได้บน localhost ของท่านนะครับ หรือว่า ถ้าหากว่าท่านมี เช่าเว็บไซต์เอาไว้แล้วนะฮะเช่า เซิร์ฟเวอร์ ไม่ใช่สี domain name นะเอาไว้แล้วนะฮะท่านก็สามารถจะทำเว็บไซต์ของท่านได้เลย นะครับ ง่ายๆไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ด นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นดาวน์โหลดและติดตั้ง WordPress นะครับ